ครับพี่น้องที่เคารพรักนะครับ วันนี้ก็จะพูด ในประเด็นของ เอ่อ เงื่อนไขที่จะแต่งงานแบบคาทอลิก อีกข้อหนึ่ง นั่นก็คือเงื่อนไขของการ เป็นหนึ่งเดียวกันว่า unity ภาษาอังกฤษนะครับ ก็หมายถึงว่าการแต่งงานแบบคาทอลิกเนี่ย เราจะถือถ้าภาษาชาวบ้านก็บอกว่าต้องมีผัวเดียวเมียเดียว หรือว่าแต่งงาน ได้มีสามี หรือว่ามีภรรยาเนี่ย ก็ คนเดียวแต่คำว่า ชาวบ้านที่บอกว่าผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยเข้าใจง่ายนะครับ ก็เป็นคำภาษาพื้นๆแต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ตรงกับประเด็นกับความหมายนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับคำว่า ผัวเดียวเมียเดียวมันไม่ได้หมายความถึงการ ว่าแต่งงานได้เพียงครั้งเดียวไม่ใช่นะครับ การแต่งงานเนี่ยศีลแต่งงานเนี่ยรับได้หลายครั้ง แต่ว่ามันมีข้อแม้ว่าจะรับได้หลายครั้ง รับครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองจะต่อไปต้องเป็นยังไงครั้งที่แรกต้องเอ่อเอ่อพ้นพันธะของการแต่งงานครั้งแรกก่อนอะไรต่างๆเหล่านี้มันมีข้อแม้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเอ่อเรียกร้องการมีสามีคนเดียวภรรยาคนเดียวแล้วเกิดอยู่ในคู่ชีวิตนะครับ แต่งงานอย่างเงี้ยต้องอยู่ด้วยกัน เป็น สามีหนึ่งภรรยาหนึ่งหรือภาษาชาวบ้านที่พ่อบอกกี้เนี่ยนะครับก็คือผัวเดียวเมียเดียวนะครับ และใน การเป็นหนึ่งเดียวกันนี้เนี่ย มันรู้สึกจะมี ความหมายที่สำคัญทีเดียว เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันอยู่ในคำที่ สามีภรรยาเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะกล่าวในพิธีแต่งงานเนี่ยนะครับก็เรียกพันธสัญญา ทั้งสองเนี่ยจะต้องให้พันธสัญญาต่อกันและกัน แล้วก็มันเด่นชัดในคำสัญญาตรงนั้นนะครับถ้า เราเคยไปร่วมพิธีแต่งงานหรือพี่น้องที่แต่งงานมาแล้วคงจำได้นะ พันธสัญญาที่บอกเวลาแต่งงานนั้นก็คือ ผมข้าพเจ้าใช่ไหมหรือว่าสามีหรือภรรยานั้นก็จะจะบอกชื่อ ฝ่ายตรงข้ามแล้วก็บอกว่าจะรับคุณเป็นสามีหรือเป็นภรรยาสัญญาว่าจะถือซื่อสัตย์ต่อคุณทั้งในยามสุขยามทุกข์เวลาป่วยเวลาสบายเพื่อรักยกย่องให้เกียรติคุณจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะคำว่าจนกว่าชีวิตจะหาไม่เนี่ยหมายความว่า จนกว่าจะตายจากกันนะครับเพราะฉะนั้นในเนื้อหาของพันธสัญญาที่ว่าจะต้องอยู่ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยแล้วก็อยู่เป็น ผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยนะครับก็คือ หนึ่งต้อง รับ ที่จะเป็นสามีเป็นภรรยาแม้ทั้งสองจะต้องให้พันธสัญญาว่าจะรับคุณเป็นสามีหรือเป็นภรรยาไม่ใช่ รับมาเป็นน้องสาวรับมาเป็นคนใช้รับมาไม่ใช่นะรับมาเป็นสามีภรรยาคือเป็นหนึ่งเดียวกันเป็นหนึ่งเดียวกันในในครอบครัวเดียวกันนะครับและก็บอกต่อไปว่า จะซื่อสัตย์ต่อคุณซื่อสัตย์ก็หมายถึงว่าจะ มีความ รักต่อคุณเพียงคนเดียวมีความเป็นหนึ่งเดียวกับคุณเท่านั้นจะไม่มีคนอื่นจะไม่มีไปมีสามีใหม่หรือว่ามีภรรยาอีกคนนึงอะไรจะไม่มีนะครับจะซื่อสัตย์ต่อกันจะซื่อสัตย์ต่อกันนะครับความซื่อสัตย์ในการ ที่จะต้องอยู่ด้วยกันเป็นหนึ่งคนเดียวเท่านั้นเนี่ยคนนี้เท่านั้นไม่ใช่จะมีคนอื่นอีกนี่คือความซื่อสัตย์ต่อกันซึ่งก็เข้าใจดีแล้วนะครับ ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างเราจะซื่อสัตย์ต่อคุณ ทั้งในยามสุขยามทุกข์นะเวลาที่มีความสุขก็ดี อยู่ด้วยกันด้วยความสุขมีความทุกข์ก็ร่วมกัน ต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคความทุกข์ต่างๆต่อไปใช่ไหมเวลาป่วยเวลาสบายก็คือเวลาไม่สบายก็ดูแลกันเวลาสบายก็โอเคก็มีความสุขด้วยกัน ใช้ชีวิตร่วมกันนั่นเองภาษาเราคือใช้ชีวิตร่วมกันร่วมทุกข์ร่วมสุขนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทั้งยามสุขยามทุกข์เวลาป่วยเวลาสบายแล้วก็ต้องทำอะไรบ้างในขณะที่อยู่ด้วยกันนั้นต้อง รักนะครับต้องรักพอถึงความรักเนี่ยพี่น้องก็จำได้คราวที่แล้วก็พูดไปนะครับเราจะรักภรรยารักสามีลูกรักคู่ชีวิตของเราเนี่ยต้องทำอะไรบ้างความรักนั้นก็ต้องออกมาเป็นกิจการเนาะเป็นการกระทำต่างๆความซื่อสัตย์นี่ก็เป็นการแสดงออกถึงความรักความอดทนความเสียสละอะไรอื่นต่างๆเหล่านั้น ก็ต้องเกิดขึ้นในภาคปฏิบัติในชีวิต พร้อมจะรักยกย่อง และให้เกียรติใช่ไหมรักยกย่องและให้เกียรติ ไม่ได้หมายความว่าเราไปเอาสามีไป นินทาว่าร้ายไป พูดถึงในแง่ไม่ดีแล้วเอาภรรยาไปนินทาอะไรต่างๆเหล่านั้นก็ไม่ใช่รักยกย่องยกย่องก็คือรู้จักที่จะให้เกียรติกับ คู่ชีวิตของตนเองนะครับการให้เกียรติกับคู่ชีวิตก็คือ เราจะต้องทำตัวเป็นคนดีด้วยใช่ไหมนั้นเมื่อ เราทำตัวเป็นคนดีแล้วเนี่ยคนก็จะดีใจกับเราดีใจกับครอบครัวของเราก็อาจจะ เพื่อนเพื่อนของอีกฝ่ายหนึ่งก็จะชมเออถ้าเธอมีสามีดีนะมีภรรยาดีนะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้อง พร้อมที่จะรักยกย่องและให้เกียรติแก่กันและกันนะครับแก่กันและกันนี่เป็นสิ่งสำคัญที่ถูกระบุไว้ในพันธสัญญานะครับความเป็นหนึ่งเดียวหรือความเป็นสามีเดียวภรรยาเดียวหรือผัวเดียวเมียเดียวเนี่ยนะครับพูดกันภาษาชาวบ้านกันแบบนี้นะครับ ต้องถืออย่างนี้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ตั้งแต่อะไรเนี่ยรับเป็นสามีรับเป็นภรรยาต้องถือซื่อสัตย์ต่อกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันยกย่องให้เกียรติกันดูแลกันและกันเนี่ย ไปถึงเมื่อไหร่ในสุดท้ายของคำพันธสัญญานั้นบอกว่า จนกว่าชีวิตจะหา ไม่จนกว่าชีวิตจะหาไม่หมายความว่าจนกว่าจะตายจากกัน พันธสัญญาของการแต่งงานนั้นจะผูกมัดทั้งสองเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวกันด้วยคำสัญญาสาบานมันหนักกว่าสาบานอีกเป็น พันธสัญญาเนี่ยนะครับแล้วก็มีพยานเยอะแยะมีพระเป็นเจ้ามีก็เป็นพยานเพราะนั้นต้องถือทั้งสองคนต้องถือใครใครไม่ถือคนนั้นก็ต้องรับผิดชอบก็เป็นความผิดพลาดของคนนั้นนะครับ จนกว่าจะตายจากกันคำว่าจนกว่าจะตายจากกันจนกว่าชีวิตจะหาไม่เนี่ยนะครับก็ ต้องเข้าใจดีๆนะ <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวมีหัวหมออะไรดีแล้วในสัญญาไว้ว่าจนกว่าชีวิตจะหาไม่เพราะฉะนั้นเออฉันอยู่ก็คนนี้ฉันไม่ชอบแล้วฉันเบื่อแล้วอะไรจะเท่านี้นะเพราะฉะนั้นในสัญญาว่าจนกว่าชีวิตจะหาไม่นะเราก็เพราะฉะนั้นเรา เราทำยังไงให้เขาตายไปไวๆทำไงให้ตายไปไวๆเจ็บป่วยไม่ไปรักษาไม่ดูแลอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะเออหรือเอาอย่างนั้นเพื่อจะได้ตายไวๆยิ่งขึ้นแอบใส่อะไรนี่นี่ไม่ได้ไม่ได้แนะนำไม่ทำนะแอบใส่ยาพิษไปทีละน้อยทีละหน่อยอะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ เอ่อเป็นเรื่องราวที่คือคือต้องดูแลกันเต็มที่ด้วยความรักความเอาใจใส่นะครับและเมื่อถึงเวลาต้องจากกันต้อง ชีวิตจะหาไม่ก็โอเคก็ใครไปก่อนใครไปหลังกันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ก็ต้องดูแลแต่ปกติแล้วก็จะอยู่ด้วยกันถึงแม้จะระหว่างอยู่จะทุกข์บ้างสุขบ้างทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างก็ประคับประคองแล้วก็อยู่ไปเพราะมันมีข้อบกพร่องไงทั้งสามีทั้งภรรยาก็มีข้อบกพร่องและเมื่อมีข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นมันก็ต้องค่อยๆแก้ไขค่อยๆปรับปรุงกันไปนะครับ อันเนี้ยสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง อยากจะแต่งงานใครจะแต่งงานแบบคาทอลิกต้องถือข้อนี้นะครับหนึ่งในสี่ข้อเนี่ยข้อนี้ก็สำคัญนะครับก็คือ ต้องอยู่ด้วยกันร่วมทุกข์ร่วมสุขยกย่องให้เกียรติดูแลกันทั้งในยามเจ็บไข้ได้ป่วย จนกว่าชีวิตจะหาไม่อันนี้เป็นพันธสัญญาและต้องกล่าวทั้งสองคนเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องกล่าวในพิธีเขาถึงเรียกที่พ่อบอกเขาทีแล้วว่าเขาถึงเรียกว่าศีลกล่าวเพราะทั้งสองคนนั้นเป็นผู้กล่าวนะทั้งสองคนนั้นจะเป็นผู้กล่าวนะครับเพราะฉะนั้นจึงเรียกว่าศีลกล่าวกล่าวอะไรก็กล่าวนี่กล่าวคำสัญญาคำ พันธสัญญานี้ออกมานะครับเพราะฉะนั้น ขอให้เรานะครับเข้าใจและพี่น้องที่แต่งงานมาแล้วก็ดีแล้วนะพี่น้องก็ ถือมั่นยึดมั่นตามคำสัญญานี้ดีๆนะครับไม่ใช่ทำเหมือนบางคู่อะไรอยู่ได้ไม่เท่าไหร่เลยก็แยกกันไปอะไรกันไปอย่างนั้นก็ผิดสัญญานะครับต้องรับผิดชอบ ในต่อการกระทำผิดตรงนั้นนะเพราะเราเราเราไม่ได้สัญญาว่า จะ ซื่อสัตย์ต่อคุณรักยกย่องให้เกียรติจนกว่าชีวิตจะหาใหม่ได้ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่สัญญาแบบนี้นะไม่ใช่ว่าจะหาใหม่ได้ไม่ใช่จนกว่าชีวิตจะหาไม่นะครับจนกว่าชีวิตจะหาไม่เพราะนั่นคือจนกว่าจะตายจากกันนะครับเอาละครับวันนี้ก็ได้ได้เล่ากันมาพอสมควรเกี่ยวกับความเป็นหนึ่งเดียวกันของชีวิตแต่งงานซึ่งมีความสำคัญเป็นพันธสัญญาที่ต้องถือนะครับ ก็ขอ พี่น้องที่แต่งงานอยู่แล้วก็รักกันมากขึ้นเอาใจใส่กันมากขึ้นร่วมทุกข์ร่วมสุขและก็ดูแลกันมากขึ้นนะครับขอทุกคนมีความสุขและครอบครัวของเราจะได้เป็นครอบครัวที่ได้รับพระพรและพระพรนั่นเองจะทำให้ครอบครัวนั้นเจริญรุ่งเรืองและก้าวหน้าทั้งความรักต่อพระเจ้าและต่อกันและกันนะครับ สวัสดีครับ